ว่าจะเป็นจังได ลูกค้าเร็วๆนี้เดี๋ยวมีป้ายคิงเข้านะแม่นะมีใครรอป้ายคิงไหมเดี๋ยวมีป้ายคิงเข้ามานะลูกค้าจ๋า ป้ายคิงจะปรับใหม่เป็นงาน45กิโลนะคะรู้สึกว่าจะเปิดจองวัน พฤหัสนี้นะคะจะเปิดจองตู้คิงให้วันพฤหัสนี้นะคะติดตามรายละเอียดทางหน้าเพจแล้วก็ทางกลุ่มไลน์ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ลูกค้าไปขอเข้าแอดมินเข้ากลุ่มไลน์ได้เลยนะจ๊ะป้ายคิงเปิดจองวันพฤหัสนี้แล้วก็จะส่งให้วันศุกร์นะแม่นะพี่หนูแนบอกรอป้ายคิงล็อตใหม่เดี๋ยวของเข้ามาน่าจะวันพุธของเข้าแล้วก็หนูจะเปิดเช็คงานก่อนเปิด test งานก่อนนะคะจะเปิดอาจจะไม่ได้ทุกตัวนะแม่นะอาจจะเปิดเป็นป้ายแบบรหัสหลักๆก่อนนะคะเช็คงานให้ก่อนนะคะแล้วก็เปิดจองวันพฤหัสส่งของให้วันศุกร์ลูกค้าที่โซนภาคเหนือใช้นิ่มซี่เสงก็คือจะได้ของทันใช้แน่นอนแล้วก็แจ้งอีกนิดนึงอัปเดตก่อนว่าวันที่8กับ9นี้นะลูกค้าโกดังหยุดนะ วันที่8กับ9โกดังปิด2วันนะแม่นะขออนุญาต พาทีมงานพาน้องๆไปสัมมนากันขออนุญาตไปพักผ่อนกัน2วันนะคะโกดังปิดวันที่8 9นะลูกค้าเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าคนไหนนะมีสั่งสินค้าหรือต้องการใช้สินค้านะคะ plan วันจัดส่งดีๆนะคะสามารถสั่งซื้อสินค้าวันนี้ได้เลยจะได้รับสินค้าก่อนที่โกดังจะปิดเนาะ มา จัดไปเลยลูกชาย ลูกค้าจ๋ารุ่นนี้นะงานสเวตเตอร์ฮูดนะคะป้ายน้องหมี ป้ายหมีป้ายแบร์ลูกค้าจ๋า45กิโลวันนี้ทำโปรให้นะแม่นะทำโปรให้ยังต่อโปรให้อยู่นะคะเหลือไม่เยอะเหลืออีกประมาณ30ลูกแม่รุ่นนี้นะคะ45โลนะน้องปล่อยให้ในราคา999บาทพอ ขอกระดิ่งหน่อยได้ไหมยัง เดี๋ยวขอเอง เอาไป999บาทพอนะแจ้งราคาไปเลยเราหน้าไหล สินค้าไม่รวมค่าจัดส่งนะลูกค้าจ๋ารุ่นนี้สเวตเตอร์ฮูดเบอร์3นะแม่นะเอาไป999บาทพอมีสเวตเตอร์ไหมพรมไหมสเวตเตอร์ไหมพรมมีค่ะพี่หนูเนนอยากให้เปิดเช็คเดซซันป้ายคิงใช่ไหม เดี๋ยวหนูดูรายการสินค้านะแล้วเดี๋ยวหนูเปิดเช็คให้นะคะรายการสินค้าเนอะยังตอนนี้ยังรอรายการสินค้าป้ายคิงอยู่นะคะ ใครสายน้องกระสอบชมพูน้องคิงเดี๋ยวรอได้เลยเพราะว่าน้องแบบว่า นานๆจะมาแล้วก็มาแล้วนะแม่นะ หรือว่าใครรองานญี่ปุ่นรุ่นอื่นนะแม่งานญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้หนีหายนะยังไม่ได้ทิ้งนะจ๊ะงานญี่ปุ่นเดี๋ยวเอาเข้ามาให้ต่อเลยนะคะ KWE เพิ่งลงไปตอนนี้เหมือนมีรายการสินค้าหลายๆตัวยังมีว่างอยู่หลุดจองนะลูกค้านี่ไนกี้ค่ะแม่รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นงานกระสอบสเวตเตอร์ฮูดนะคะงาน US รุ่นนี้หนูแจ้งก่อนว่าเบอร์3เบอร์3คืออะไรเบอร์3ก็คือผ้ามันอาจจะมี fade มีช้ำนะพี่นะผ้ามันอาจจะมี fade มีช้ำนะแม่นะแต่ว่าหัวอาจจะไม่ได้โดดขนาดนั้นนะคะแม่เพราะว่าต้องแจ้งตามตรงหนูจะมาบอกว่าเบอร์3แต่ว่าหัวโดดอย่างเงี้ย
พี่เจอหัวตัวละพัน up เลย พัน up เลยพี่อันเนี้ย
อะไรนะ อะไรนะ
เป็นจันโก้ครับ
อะไรนะคะ
เป็นจันโก้ครับ
มันคืออะไรลูก
เป็นแบรนด์พวกแนวพวกสเก็ตครับ
อันนี้ทำราคาได้
ใช่ครับพันอัพครับ
พัน up โอ๊ยมา ลูกค้าน้องบอกว่าเป็นจันโก้รุ่นนี้นี่มีหัวออกนะคะเอาไปลุ้นหัวแบบนี้ได้นะคะลูกรีวิวนะแม่รวมทั้งลูกใหม่ด้วยวันนี้น้องปล่อยโปรให้นะคะเอาไปในราคา999 บาทพอ ยังไม่รวมค่าส่งปล่อยโปรกันเราๆนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้คือแบบว่าน้ำมันเอ่ยขึ้นโอ้โหฉ่ำนะคะเอารุ่นนี้ไปทำกำไรไปเติมร้านกันไหมนะไปเติมร้านกันนะนี่แบรนด์ใหม่แล้วลูกค้า เอ้ยมันก็ได้อยู่นะเบอร์3 999 บาทพอขอรหัสจ้ะขอรหัส อ่ะรีวิวนะแม่นะมีจังโก้ออกเมื่อกี้นะคะรีวิวมีจังโก้ออกเอาไปเลยนะคะ999 บาทนอหนู42นอหนู42พี่สุ ลาลักษ์ พี่สุลาลักษ์ 2,900 น่าจะเป็นรุ่นอื่นปะพี่เดี๋ยวหนูเช็คก่อนนะ ทำไมลูกค้าซื้อตัวนี้ราคา29วะ เบอร์2ปะที่พี่เอาไป พี่สุรลักษณ์น่าจะเอาเบอร์2ไปอ่ะ แต่เบอร์2อ่ะมันจะสะอาดกว่านี้เบอร์หนึ่งก็คือแบบว่า90 80 ถึง 100แม่ความใหม่ความสะอาด80 100นะคะเบอร์2ก็จะลดหลั่นกันมาแต่เบอร์3เหมือนที่หนูแจ้งไปว่ามันไม่ได้หัวโดดอะไรขนาดนั้นแต่เมื่อกี้มีออกหัวนะนอนหนู12หมดยังลูก โอ้ยนอนหนู12โซเอาค่ะ
หมดแล้วค่ะ
เนี่ย
สวยนะ
น้องบอกว่าพี่บอกไม่มีหัวโดดไงตัวนี้ก็พัน up แล้วพี่บอกไม่มีหัวโดดไงพี่สาวตัวนี้ก็พัน up แล้วพี่สาวจ๋าใครได้อ่ะ ใครได้ไปอ่ะ พี่อะไรได้พี่อะไรได้แม่
ลูกรีวิว NAY พี่เน
พี่เนเหรอพี่เนได้อุ้ยรอดพี่เนได้ พี่สุราลักษ์ของไปถึงหรือยังหรือว่าซื้อเมื่อวานน่าจะส่งวันนี้ปะ อ่ะลูกค้าจ๋ารีวิวโซเอาแล้วจ้ะตอนนี้มีเป็นลูกใหม่นะแม่นะมีเป็นลูกใหม่นะแม่นะ999 บาทพอแม่กอไก่22 ค่ะ
มาเลยจ้า
กอไก่22ค่ะแม่ฮูเบอร์
เลิศเลิศ
3เดี๋ยวหนูจะให้ดูงานคัดหัว นะคะ999 บาทแม่โอมพี่ซินอยากมีเดทอยากได้เดทพันต้นๆมีป่ะวีเช็คพี่หน่อย
พันต้นต้นถ้าตอนนี้จะมีโปร
วีไปเช็คพี่หน่อย
89XX จ้ะแม่999 บาท
มีเป็น 89SS จ้ะพี่ซินป้ายไหนวีดูพี่หน่อยจ้ะ
ได้ค่ะ
น้องวีบอกว่ามีโปรแม่
ป้ายแพนด้าค่ะ
ป้ายแพนด้า 89SS 999 มีกี่ลูกอ่ะ
เดี๋ยวเช็คให้นะคะ
อุ๊ย ได้อยู่นะ Under Armour ฮ่องเต้ฮ่องเต้ ลูกค้าจ๋าลูกค้าที่ใช้ขนส่งนะฮ่องเต้นะ
มีว่าง7ลูกจ้ะ
ทักหาแอดมินขอบิลขนส่งได้เลยแม่ เพราะว่า ฮ่องเต้เขาจะเป็นระบบโทรเช็คนะคะ หนา
โอเค
89 SS มีรีวิวปะเช็คเนี่ย
มีค่ะมี
มีกระสอบรีวิวปะถ้ามีเอามาให้พี่หน่อย
ลูกรีวิวเหรอ
เดี๋ยวให้พี่ซินดูนะคะข่าวแฟชั่นยังมีอยู่นะพี่นะ อ่ะรุ่นนี้นะลูกค้าจ๋า999 บาทพอลูกใหม่รหัสอะไรนะลูกนะ
กอไก่22ค่ะ
ลูกใหม่ก22นะแม่นะลูกใหม่ก22นะ999 บาทพอวันนี้มีแค่30ลูกวันนี้รุ่นนี้หนูทำมาให้แค่30ลูกนะแม่หมดล็อตแล้วไม่มีแล้วนะคะมีแค่30ลูกนะจ๊ะลูกค้าจ๋านะเอาไปเติมร้านได้รุ่นเนี้ย ว่าบาปลูกค้า แบรนด์มันก็มีนะเนี่ยอ่ะ บัตรโชว์ด้วยลูกแชมเปี้ยน รุ่นนี้ปนไปนะคะลูกค้าผ่านหน้าสวมหัวนะ แบรนด์ก็มีออกนะว่าบาป ถ้าอย่างว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีรูใส่ใช่ป่ะแม่ ไปเอาเชือกรองเท้ามาใส่ได้ นะคะสั่งแอปส้มเชือกรองเท้า
ลูกรีวิวยังมีครับ
นะคะก22มาได้เลยสระแก้วค่าส่งเท่าไหร่สระแก้วค่าส่งลูกถ้าเป็นลูก45กิโลไม่แพงแม่ประมาณ200กว่าบาทนะ
ใช่
ประมาณ200กว่าบาทแต่ถ้าใช้เยอะอะ Lalamove Lalamove หรือว่ารถเหมาได้เลยนะคะก็จะถูกนะรีวิวไปแล้วแม่ตอนนี้มีลูกใหม่ว่างก22ผ้าหนาหรือบางตัวนี้นะคะหนาบางปนกันเป็น sweater hood สเวตอะไร
อเบอร์คอมบี้ สเวตเตอร์
เป็น sweater hood ที่แบบ วัยรุ่นใส่อ่ะพี่
วัยรุ่น เมกาเมกา
มันไม่ได้หนาวแบบก็คือผ้าสเวตเตอร์ปกติเลยแม่จ๋า
ใช่
999ถูกมาก คอกลม999ยังไม่มีแต่ว่าหนูมีคอกลมไม่นี่นะ คอกลมแพ็คกี่ตัววะ
จ้า
105 ตัว
105 ตัว
มีแพ็ค105ตัว 1,900 พี่งานคัดให้แล้วนะเป็นงานที่หนูคัดพวกภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยออกให้นะคะ
ใช่ครับ
105ตัวนะคอกลมงานคัดจากลูกค้าจ๋า 1,900 บาทสนใจบอกได้
ได้เลย
แต่ที่จริงอ่ะหนูว่าฮูดอ่ะ999คือถูกโคตรเลยแม่
ถูกแบบ
เนี่ย
สุด
Victoria's Secret แบรนด์สาวๆมีให้ออก
ๆเลิศ
เนี่ยใส่แบบนี้ลูกค้าเอาไปขายแบบนี้ได้เลย
ใช
ก็คือ่ใส่กันแดดกันแอร์ใส่แบบเป็นแฟชั่นอย่างเงี้ยได้เลย999เท่านั้นแม่กอไก่22มาได้เลยนะ อยากได้มากกว่า1ก็คือกอไก่22เท่ากับจำนวนมาได้เลยงานไม่ขี้เหร่หนูว่าเป็นเบอร์3ที่ไปได้อ่ะ900กว่าบาทเอง ถูกมาก จำนวนตัวก็คือแบบได้อยู่ นะ
โอเนวี่จ้ะ
ได้เลยลูกค้ารุ่นนี้แบบมัน100กว่าตัวอัพอยู่แล้วอะแล้วราคาแบบคือถูกมากแม่
ถูกมาก
999 บาทเท่านั้นก22นะแม่นะ
1,000มีทอน1 บาท
ก 22นะขอลูกรีวิว 89S ไปยัง
89 SS ไปดูให้หน่อย
เอามาให้หน่อย
จะมีรีวิววันที่2 เดือน 6
นะก22มาได้เลยขอเปิดอีกลูกได้ปะเพื่อแบบว่า เป็นการ ยืนยันว่า เบอร์ 3ก็มีแบบน้ำหนึ่งน้ำสองปน
ว้า ใช่ครับ
นะ มีน้ำหนึ่งน้ำสองติดปนไปนะแม่นะ อันนี้999ตัวรุ่นนี้กระสอบหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 120 150ประมาณเนี้ยแม่โดยประมาณนะ
แพนด้าแพนด้า
โอ๊ย <laughs> ส่งผิด ได้โอเค
ขอเดรส
เนี่ย ก็ได้อยู่นะแม่นะถ้ามันมีติดขงติดขุยก็แค่ซื้อที่ลูกที่ขูดขุยเพิ่ม
ที่ขูดขุย
เนาะ ขายได้อยู่ตัว80 ไปได้
ใช่ครับ
รุ่นนี้ไปได้สบายแล้วก็ไซส์แบบชายหญิงนะคะก22นะแม่นะเดี๋ยวเปิดให้อีกลูกหนึ่ง พี่ซินรอก่อนนะให้น้องไปหาเดทอยู่แป๊บหนึ่ง
เลย สักครู่ครับผม
เดท 89 SS 89 SS เดทอาจจะแบบว่าไม่ได้แฟร์จ๋านะแม่นะไม่ได้แฟร์จ๋าแต่ว่ามันเป็นตัวเดทราคาประหยัดที่แบบเหมือนรุ่นนี้แหละก็คือเน้นแบบไปคัดได้ก็จะวางอย่างเดียวเลย <laughs> ส่ง นะคะ เดี๋ยวลูกรีวิวเดี๋ยวหนูเปิดให้อีกลูกหนึ่งจะได้เช็คกันไปเลยว่า เบอร์3โกดัง